สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของ
สลึมสลือก่อนอันดับแรก
ปิงปิงธนพล Channel นะครับ วันนี้ผมขโมยช่องของปิงปิงมานะครับ เราจะแอบมาดูว่าเจ้าของเจ้าของช่องนะครับเขา เขาตื่นหรือยังแต่เต้นมาปลุกพี่ปิงสิ วันนี้เร็ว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  เร็ว ตอนนี้เราอยู่ช่องของพี่ปิงปิงนะครับนะน้องเต้เต้นไปปลุกพี่ปิงสิวันนี้เราพี่ปิงตื่นหรือยัง ไปปลุกสิไปปลุกเร็วเร็วดึงผ้าขึ้นดึงผ้าขึ้นเร็วเร็วดึงผ้าขึ้นดึงผ้าขึ้นดึงผ้าขึ้น <laughs> เออตื่นแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าของช่องหน่อยครับผม
อะไรของมึงเนี่ย
ช่องปิงปิงนะครับ ช่องนี้บอกได้เลยครับว่าเราจะต้องติดตามไว้นะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นทุกอย่างนะครับ ที่สนิทชิดเชื้อมากนะครับ ตั้งแต่นี่เลยครับ ขนขา <laughs> เราสัมภาษณ์ดิเราเราเราสัมภาษณ์ดิเราเป็นพิธีกรสัมภาษณ์ดิครับ สัมภาษณ์วันนี้
สัมภาษณ์พี่ปิงนี่
เอ่อโอ้
พี่ปิงปิงยังไม่เข้าร่างนะคะยังสลึมสลือ
อ้าว ป้าแตนอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ตื่นครับผม
ยังไม่เข้าร่างนะยังสลึมสลือ
อุ้ยชุดสวยจ้าดูจ้าทุกคนเอาดูครึ่งท่อนก็พอจ้า ดูครึ่งท่อนก็พอจ้า ลุงพลก็ตื่นแล้วนะครับผมอรุณสวัสดิ์ครับลุง
มาดอกกินข้าวสวัสดีครับ
ใช่สวัสดีครับผม นะจ้า นี่ เจ้าของช่องเดี๋ยวนะ เจ้าของช่องใส่เสื้อตัวเดิมเมื่อวานหรือเปล่าเนี่ยหรือใส่เสื้อตัวให่ม่ฮะ
ใช ใช่
ฮะจริงเหรอทำไมเรารู้อะ
จำได้
จำได้พี่เมื่อคืนพี่ปิงปิงอาบน้ำไหม
ไม่ได้อ่าน
จริงๆอาบหรือไม่อาบ
ไม่ได้อ่าน
<laughs> จริงเปล่าครับจริงหรือเปล่า
มาถึงบ้านก็หลับเลย
เมื่อคืนพี่ปิงปิงยังไงนะ แล้วก็อยากได้เลยอ่ะ
เฮ้ยป้าแตนไม่ต้อง
ปิงปิง อาบไหม
ไม่เอาครับผม
<laughs> อย่าว่าแต่มือไม่อาบเลยกูเนี่ยก็ยังไม่อาบเลย
<laughs> คนตามก็ไม่อาบ
คือจะบอกว่า
อายสู้สู้เด็กก็ไม่ได้
เราประหยัดน้ำช่วยหมอปลานะครับ แล้วก็พี่น้ำฟ้าเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีคนอยู่เป็นสองร้อยกว่าคนเนาะดังนั้นถ้าเราสองคนประหยัดได้เนี่ยนะไม่อาบสองคนเนี่ยมันก็จะทำให้บ้านหลังนี้ประหยัดน้ำไปได้อีกหลายกระบุง
เป็นเรื่องที่ดี ทำทำไมไม่ถามลุงกับป้าล่ะ
หลายขัน
ว่าเมื่อคืนอาบกันไหม
ป้าอาบน้ำไหมครับ
เอ่อป้าป้าชัดเจนว่าอาบตอนเช้าค่ะ
โอเค รู้สึกจะตอบ
ประหยัดน้ำเหมือนกัน
ตอบตอบไม่ตรงคำถามนะเราถามว่าเมื่อคืนอาบหรือเปล่านะ แต่ลุงน่าจะอาบอยู่แล้วล่ะนะ
ไม่ได้อาบเมื่อคืน
ลุงก็ไม่ได้อาบนะ
ดูหนัง
สรุป
เราช่วยกันประหยัดน้ำ
ดูหนังขุนพันสองจบก็เข้ามาก็ ทำหน้านิดหน่อยก็นอนเลย
เปลี่ยนชุด
นะแสดงว่าช่องเรานะครับปิงปิงธนพล Channel นะครับมีนโยบายช่วยชาติประหยัดน้ำประหยัดไฟนะครับผมนะเราก็จะขอเชิญชวนทุกคนวันนี้นะครับยังไงนะครับผมหลังจากวันนี้เราจะเชิญชวนไม่ให้ทำนะครับ
ทำอะไรครับ
ไม่ให้อาบน้ำนอนนะครับเราก็จะนอนกันแบบไม่อาบน้ำสิบวันถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งประหยัดประหยัดได้อ่าสิบบาทนะครับสองร้อยคนเท่าไหร่วะ สอง
สองพัน
สองพัน สองพันคนนะครับสามสิบวัน โอ้สามสามสองเป็น
หก
สามสองเป็นหก
หกพัน
หกพันเฮ้ยหกหมื่น
เหมือนแบบสามสิบวันอ่ะ
หกหมื่นนะครับสามสิบวันประหยัดหกหมื่นนะครับ
อ่าหกหมื่นหกหมื่น
ดังนั้น
สามสองพัน
คลิปนี้นะครับเราจะเชิญชวน เอฟ ซี ของปิงปิงธนพล Channel นะครับช่องปิงปิงธนพล Channel ไม่อาบน้ำนอนกันนะครับส่วนคุณจะได้นอนกับผัวกับเมียคุณหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เราไม่อาบนะครับแล้ว
เรื่องนี้ครับ
มีคนนอนได้ไหมครับ
ไม่มีครับนอนคนเดียวครับ
ปิงปองไอ้ปิงปิงเป็นคนอยู่ง่ายๆสบายๆนะครับก็ดูครับนอนนอนกลางดินกินกลางทรายนะครับนี่นะฮะสบายๆนะครับ อรุณสวัสดิ์ เอฟ ซี หน่อยครับผม
ครับผม
โอเคครับ
สวัสดีครับผม